แดดร้อนค่ะ โอ้ย ร้อนมาก ห้องอาหาร อีกมุม อีกด้านหนึ่ง ของโรงแรมจ้ะ โรงแรมใหญ่มากนะคะ ที่นี่ค่ะ El Gouna นะคะ part 2นะคะ อันนี้จะเป็น restaurant นะคะ ร้านอาหาร หรือโรงอาหารของโรงแรมนะคะ ห้องอาหาร ของโรงแรม คนเอเชียไม่ค่อยมีนะคะที่นี่อะค่ะ ร้อน EP 2เราจะเดินไปทะเลนะคะ อันนี้จะเดินไปลองไปหาสามีนะคะ สามีไปเล่นไคเซิร์ฟ นี่อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งก็ได้ ทุกที่ที่นี่ก็คือพรีวาทนะคะ คนข้างนอกจะเข้ามาไม่ได้นะคะ จะให้สำหรับลูกค้า ของโรงแรมเท่านั้นนะคะ ในเรื่องความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวคือสูงมากค่ะ แต่ที่นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากไปดูพีระมิดหรือ ไปเมืองไคโรต้องนั่งเครื่องบินไปนะคะ ที่โรงแรมมีจัดโปรโมชั่น มีจัดให้นะคะ ค่าเครื่องบินอยู่ที่200นะคะ 200 ยูโรนะคะ ยูโรนะคะ โอ้ยร้อน ปึ๊บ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  ถ่ายมือใหม่นะคะ อย่าว่ากัน มือสมัครเล่นค่ะ ยังไงเดี๋ยวเข้าไปดาวทาวน์เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกที่หนึ่งนะคะ ในเขตของตัวEl Gouna นะคะ สถานที่สำหรับคนมีตังของอาระเบียนค่ะ